HappyKid.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสปินเนอร์พร้อมทั้งเรียนรู้สีไปพร้อมกันค่ะ Red สีแดง สปินเนอร์อันนี้นะคะเป็นสีแดง มีปุ่มเหล็กห้าปุ่มตรงนี้ เพื่อหน่วงให้มันหนักนะคะ เวลาหมุนก็สวยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ แต่มันจะดังแกรกๆ ฟังแล้วไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ น้องคนไหนที่ชอบสีแดงนะคะ ก็น่าเล่นมากเลยล่ะค่ะ อันต่อไปนะคะ Black สีดำ สปินเนอร์อันนี้คะ เป็นสีดำ มีสามแฉกค่ะ แล้วก็มีลูกเหล็กถ่วงอยู่สามจุด รูปร่างหน้าตาแปลกตาดีค่ะ เรามาลองหมุนกันนะคะ อันนี้นิ่งกว่าอันเมื่อกี้หน่อยนะคะนี่ นิ่งอยู่เหมือนกัน สวยดีค่ะ เหมาะกับเด็กผู้ชาย สีดำบึกบึนดีค่ะ อันต่อไปนะคะ Green สีเขียว สีเขียวจะมีข้างในเป็นกากเพชรค่ะ ดูสิคะ ดูใกล้ๆกัน แล้วก็มีน้ำอยู่ข้างใน ลองเขย่าดูเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ กากเพชรหล่นลงมาแล้ว หล่นลงมาอยู่ข้างล่าง นี่ค่ะ เหมาะสำหรับน้องผู้หญิงนะคะ ชอบความฟรุ้งฟริ้ง เป็นใสๆค่ะ ไม่นิ่มค่ะ แข็ง เป็นพลาสติกแข็ง เดี๋ยวลองหมุนกันดูนะคะว่าเป็นยังไง เห็นสีเขียวเป็นริ้วๆค่ะ ดูสิคะ <laughs> กากเพชรไปกองอยู่ตรงปลายหมดเลยค่ะ สวยดีค่ะ เหมือนดอกไม้เลย ดูสิคะ กลายเป็นดอกไม้แล้ว อันนี้เหมาะกับน้องผู้หญิงมากเลยค่ะ อันต่อไปนะคะ White สีขาว อันนี้ก็สวยดีนะคะ ดูสะอาดตาดี เป็นห้าอันถ่วงอยู่ เหมือนอันสีแดงเมื่อกี้นี้เลยค่ะ และตรงปลายก็เป็นแหลมๆเหมือนกันเลย อันนี้มันเป็นเซตเดียวกันกับอันสีแดงค่ะ ดูค่ะเวลาหมุน อันต่อไปนะคะ Dark Blue สีน้ำเงิน สปินเนอร์สีน้ำเงินนี้นะคะ มีไฟด้วย สามจุดนี้เห็นไหมคะ มีปุ่มเปิดปิดไฟ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันค่ะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเวลาหมุนล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ลองมาหมุนกันดูค่ะ โว้ว เห็นไฟระยิบระยับเลยใช่ไหมคะ ดูสิคะนี่ ตอนนี้ก็ปิดไฟแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง โว้ว สวยค่ะ สวยไหมคะน้องๆ เด็กๆเห็นสีอะไรกันบ้างคะเนี่ย มีหลายสีเลย มีแดง เขียว ฟ้า เหมือนสีรุ้งอยู่ข้างในเลยค่ะ ดูสิ แต่พอปล่อยอย่างนี้เห็นไหมคะ มีสีอะไร สีแดง โอ้โห ปวดตาเลย มีหลายสีมาก แนะนำให้น้องๆเปิดไฟเล่นจะดีกว่านะคะ ถ้าใครได้อันนี้ไป ปิดไฟแล้ว โอ้โห ปวดตาค่ะ แต่ว่าสวยค่ะ สวย เห็นไหมคะ Yellow สีเหลือง สีเหลืองนี้นะคะ ก็จะคล้ายสองอันนี้เลยค่ะ เวลาหมุนจะดังแกรกๆหน่อย แต่ก็เล่นดีนะคะ ใช้ได้อยู่ ต่อไปอันนี้ค่ะ พิงค์ สีชมพู สีชมพูอันนี้นะคะ น่ารักค่ะ ชอบมากเลย เป็นรูปดาวดูสิคะ ลองมาหมุนกันค่ะ อันนี้นิ่งมากเลยค่ะ เสถียรที่สุดเลยที่เล่นมา ในบรรดาพวกนี้ นิ่งสุดๆเลยค่ะ นิ่มมาก แบบจับแล้วมือไม่ขยับเลยค่ะ สักนิดเดียว สงสัยจะหมุนนานสุดอันเนี้ย นิ่งสุดๆเลย สวยงาม เจ๋งมากเลยค่ะอันนี้ อันต่อไปนะคะ Yellow สีเหลือง อันนี้นะคะก็เป็นสปินเนอร์สีเหลือง มีวับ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 อยู่รอบๆนี่ เป็นแววเลยค่ะ แววแวววาว ลองมาเล่นกันดูค่ะ อันนี้ก็เล่นสนุกมืออยู่นะคะ คล้ายๆสามอันนี้ค่ะ แต่จะสวยกว่า เหมาะสำหรับคนชอบแววๆวับๆ อันต่อไปนะคะ สีแดง ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ย red สีแดง สีแดงอันนี้นะคะ จะมีรูป spider สงสัยจะเป็นอาวุธของสไปเดอร์แมนหรือเปล่านี่ เห็นไหมคะ spider คือแมงมุม แล้วรอบๆนะคะ ก็จะมีใยแมงมุม ใยแมงมุมภาษาอังกฤษอะไรเอ่ย เว็บ ใยแมงมุม ลองมาหมุนดูกันค่ะ อันนี้จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เหมาะสำหรับน้องเด็กๆหัดเล่นนะคะ ไม่เป็นอันตรายดี แล้วมันจะดูสั้นกว่าอันอื่นหรือเปล่าหรือเท่ากัน สั้นกว่านิดเดียวค่ะ สั้นกว่าอันปกตินิดหน่อย นี่ค่ะ เวลาหมุนจะเห็นเป็นใยเป็นวงเลย เป็นใยแมงมุมเลยค่ะ เหมาะกับน้องๆชอบสไปเดอร์แมนซูเปอร์ฮีโร่มากเลย และอันสุดท้ายนะคะ มาดูกันค่ะ Dark Blue สีน้ำเงิน สีน้ำเงินอีกอันหนึ่งนะคะ ต่อจากอันนี้ ทำไมมีสีดำรอบๆอย่างนี้ล่ะ สามแฉกนี้มีสีดำเพราะอะไรเอ่ย เรามาดูกัน อ๋อ มีวงจรไฟอยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ ลองมากดดู ไฟขึ้นแล้ว ลองมาหมุนกันดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ ของจริงจะเห็นเป็นตัวอักษรเลยค่ะ หมุนติ้วๆสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาปิดไฟดูกันดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็ปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเปิดกันค่ะ มาดูลายแรกกัน นี่ค่ะ เขียนว่า I love you เห็นไหมเอ่ย สวยมากเลย นี่เปลี่ยนใช้กล้องมือถือค่ะ เพราะว่ากล้องนั้นมันเห็นไม่เป็นตัวอักษรไม่รู้ทำไม เห็นไหมคะ สวยไหมคะ I love you ต่อไปนะคะ มาดูตัวต่อไปกัน มีหลายลายค่ะ โอ้ย อันนี้เป็นตัวภาษาจีนเห็นไหมคะน้องๆ สวยเหมือนกันค่ะ ดูลายต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ ว้าว มีหลายลายเลยค่ะ ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะ ไหนลองกดดูอีกซิมีลายอีกไหมเอ่ย อันนี้เป็นลายอะไร I love you baby หรือเปล่า I love you I love you แต่ไม่เป็นหัวใจคราวนี้เป็นคำเลย I love you ดูสิคะ เอาเปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนเป็นอะไรนี่ ตัวภาษาอังกฤษวิ่งมากมายเลย เท่สุดๆ ดูอันต่อไปกันนะคะ มีอีกไหมหรือหมดแล้ว มีอีก ดูสิ ว้าว สวยสวยสวย และเล่นนิ่งมากเลยนะคะเนี่ย มันนิ่งนิ่มมากเลย สบายมือสุดๆเลยค่ะ หมดหรือยังเอ่ย อ้าว หมดครบทุกลายแล้วค่ะ คราวนี้เราลองมาหมุนพร้อมๆกันทั้งหมดเลยนะคะ ดูสิคะ อันไหนจะเป็นผู้ชนะเอ่ย มาเริ่มกันเลยค่ะ หมุนแล้วค่ะ ติ้ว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 ดูสิคะ อันไหนจะหยุดก่อน โอ้ย สีเหลืองนี้หยุดก่อนเลย ดูสิคะ อันไหนเป็นอันต่อไป สไปเดอร์แมนค่ะ หยุดตามมาแล้ว อันต่อไปที่จะหยุดก็คือสีดำกับสีแดง ใครจะชนะเอ่ย เชียร์สีชมพูดีกว่า เพราะน่ารักฟรุ้งฟริ้ง หรือใครจะเชียร์สีอะไรกันคะน้องๆ ดูสิคะ ใครจะหยุดก่อนเอ่ย นี่ค่ะ สีเขียวเริ่มจะหยุดแล้ว สีน้ำเงินก็หยุดแล้วค่ะ สีเหลืองก็สีขาวหยุดพร้อมกันเลย สองอันนี้ดูสิคะ ใครจะเป็นผู้ชนะ สีชมพูสู้สู้ สีชมพูสู้สู้ ใครจะอยู่นานกว่ากันเอ่ย มาดูกัน เริ่มอ่อนช้าลงทั้งคู่แล้ว ผู้ชนะก็คือ ยังไม่หยุดอีกเลยนี่ นานมากเลยสองอันนี้ โอ้โห แล้วก็เสถียรมากเลยนะคะ สุดๆเลยค่ะสองอันนี้ หยุดแล้ว สีน้ำเงินได้อันดับสอง อันดับหนึ่งได้แก่สีชมพู ยังไม่หยุดเลยตอนนี้ จะหยุดหรือยังเอ่ย ยังไม่หยุด หยุดได้แล้ว มันนานเกินไปหรือเปล่า เย้ ผู้ชนะคือสีชมพูนี้ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามและกดสัญลักษณ์ลูกกระดิ่งให้ HappyKid ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย